สวัสดีครับ ผมเฟรนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า เข้าสู่นัดที่ สามสิบหก แล้วนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับแชมป์ฤดูกาลนี้ครับพบกับรองจ่าฝูงปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับคู่นี้จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ไปดูตารางอันดับคะแนนของสองทีมกันก่อนกันละกันนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้ สามสิบห้า นัดนะครับ แปดสิบสอง คะแนนคือเป็นแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอาร์เซนอล สามสิบห้า นัด หกสิบเจ็ด คะแนนยังต้องลุ้นว่าจะโดนแมนซิตี้แซงหรือเปล่านะครับ การเฉลิมฉลองของทางลิเวอร์พูลยังดำเนินไปนะครับอย่างต่อเนื่องเลยเดียวนะครับในนัดที่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะแพ้เชลซีมา สามหนึ่ง นะครับแต่ก็ได้รับการ of Honor นะครับคือการตั้งแถวนะครับปรบมือนะครับแสดงความยินดีกับแชมป์นะครับด้านนี้ก็เช่นกันทางอาร์เซนอลก็ยืนยันว่าจะนะครับตั้งแถวให้กับทางลิเวอร์พูลด้วยนะครับการเฉลิมฉลองเนี่ยโอ้โหมันสุดจริงๆนะในฤดูกาลนี้นะครับเป็นการที่ลิเวอร์พูลนะครับได้ฉลองร่วมกับแฟนๆรับถ้วยแชมป์ในนัดสุดท้ายนะครับเป็นครั้งแรกนะครับในรอบ สามสิบ กว่าปีเลยทีเดียวสามสิบประมาณสามสิบสี่ ปีเนาะเออนะครับที่ไม่ได้แบบฉลองนะครับกันในสนามพร้อมแฟนๆนะครับคือในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเป็นการฉลองเฉพาะนักฟุตบอลนะครับแล้วก็ทางทีมงานสตาฟเท่านั้นเองนะครับมันก็เลยดูกร่อยๆในตอนนั้นนะครับ นอกจากนั้นนี่ครับประเด็นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับหลายๆท่านที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลน่าจะทราบแล้วนะก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับนักเตะลูกหม้อนะครับ Scouser ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับจะย้ายออกจากทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับซึ่งโอ้โหแฟนบอลหลายๆคนก็เศร้ากันไปนะเพราะว่าก็คาดหวังว่าอนาคตนะครับจะเป็นกัปตันทีมของทีมแต่ว่าตอนนี้เทรนต์เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนใจนะคืออยากจะย้ายไปก็คือเป้าหมายน่าจะเป็นเรอัลมาดริดอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะไปเลยนะในช่วงหลังเดือนมีนานะครับหลังจบฤดูกาลเลยไหมหรือว่าจะรอให้หมดสัญญานะครับหนึ่งกรกฎาคมค่อยย้ายไปอันนี้เดี๋ยวก็ต้องตามดูข่าวอีกทีนึงนะครับเทรนต์ก็ออกมาบอกเนาะว่าจริงๆเขาเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆแต่ว่าเขาต้องการมีเป้าหมายนะครับออกจาก safe zone หรือ comfort zone เนี่ยนะครับเพื่อความท้าทายใหม่ๆนะครับได้แชมป์กับลิเวอร์พูลมาครบทุกรายการนะที่เป็น major นะครับยกเว้นพวกยูโรปาลีกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์อันนี้ลิเวอร์พูลไม่ไม่ได้ไปนะไม่ได้เล่นด้วยนะครับในฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่านะครับครบถ้วนสมบูรณ์นะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็แล้วกันนะครับให้ไปประสบความสำเร็จกับทางเรอัลมาดริดอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของตัวผู้เล่นอื่นๆนะครับในนัดนี้เนี่ยตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีการบาดเจ็บอยู่แค่คนเดียวนะครับนั่นก็คือทางโจโกเมสนะครับซึ่งก็ดูนะมีโอกาสเหมือนกันนะที่จะถูกขายออกจากทีมไปเพราะว่าโจโกเมสฤดูกาลนี้แทบจะไม่ได้ลงเลยนะครับเจ็บตลอดทั้งฤดูกาลนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีในส่วนของตัวผู้เล่นที่มีข่าวนะก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยมีข่าวกับทางเควินเดอบรอยน์นะครับในสื่อนะครับจากทางอิตาลีนะครับซึ่ง tier หลักๆเนี่ยเขาก็เอ้ยรายงานว่านะครับทางนาโปลีกำลังบิดนะครับทางเควินเดอบรอยน์และคู่แข่งสำคัญคือลิเวอร์พูลนะครับเควินเดอบรอยน์เนี่ยเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เคยให้สัมภาษณ์ตั้งแต่สมัยเขาเป็นเยาวชนว่าเขาเนี่ยชื่นชอบนะครับแล้วก็ ฝันว่าอยากจะเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับถ้าครั้งนี้ไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ยถามว่ายากไหมยากแต่ถามว่าเอาไหมเอานะครับส่วนตัวผมเองเป็นแฟนลิเวอร์พูลผมเอานะเออเอานะเอานะนั่นคือเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าเดอะบอยเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าการย้ายมาค่าเหนื่อยเขามันแพงอาจจะมีการลดนะครับค่าเหนื่อยลงก็เป็นได้นะจาก สี่แสน เหลือสัก สองแสน สองแสนห้า เนี้ยนะครับลิเวอร์พูลเซ็นฟรีก็น่าจะนะน่าจะโอเคนะเซ็นสัก สองถึงสาม ปีอะไรเงี้ยนะครับไปจบพร้อมกับซาร่ากับฟานไดนะตอนนั้นก็น่าจะโอเคนะปีนี้สามสิบสามใช่ไหมก็สามสิบสี่ สามสิบห้าก็ยังโอเคอยู่นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นตัวทีเด็ดคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับนักเตะอื่นๆนะครับที่มีข่าวเนี่ยก็คือแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับก็ออกมาโพสต์โซเชียลว่าเออผมหวังว่าผมจะได้ต่อสัญญาเหมือนกันนะเหมือนกับที่นะครับแฟนๆเนี่ยเรียกร้องให้กับฟานไดแล้วก็ซาร่านะครับรวมถึงโกนาเต้ที่เหลือสัญญาอีกหนึ่งปีเท่านั้นเองนะครับก็มีข่าวว่าเรอัลมาดริดจะรอเซ็นฟรีเหมือนกันแม่จะเอาฟรีอย่างเดียวเลยนะเออไม่ลงทุนเลยอะนะครับนอกจากนั้นนะครับนักเตะอื่นทีมดาวินนูเยสก็มีข่าวเหมือนกันว่าจะถูกปล่อยออกจากทีมหลังนะครับฤดูกาลนี้เฟเดริโกเคียซ่ายังอยู่ต่อนะครับทีมในลีกการโชคก็อยากจะยืมแต่ว่านะครับทางอาร์เนอ สล็อตก็อาจจะประเมินอีกทีนึงในช่วงซัมเมอร์นะครับและเคียซ่าตอนนี้ลงเล่นนะครับในพรีเมียร์ลีกไปห้านัดแล้วนะครับสามนัดที่เหลือน่าจะมีโอกาสได้ลงอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับในนัดล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปแพ้เชลซีสามประตูต่อหนึ่งนะครับคือเอาตัวสำรองลงแล้วรู้สึกว่าเกมมันไม่ได้เลยนะครับอย่างฮาวิเอเลียตเคอร์ติสโจนพอลงด้วยกันแล้วมาสร้าง Impact ไม่ได้เหมาะจะเป็น super sub หรือว่าตัวสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเกมในช่วงครึ่งหลังมากกว่านะครับทางอาร์เนอร์สล็อตนะครับก็ได้สัมภาษณ์นะหลังที่จากการแพ้เชลซีนะครับว่าการได้แชมป์เนี่ยนะครับมีผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของทีมณแมตช์นี้หรือไม่นะครับนี่คือนักข่าวถามนะสล็อตก็บอกว่าเเราคงไม่มีรู้หรอกแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราเห็นในวันนี้คือหลายๆสิ่งเนี่ยเราได้เห็นตลอดทั้งฤดูกาลเราเล่นผ่านการ pressing สูงของฝ่ายตรงข้ามหลายครั้งหลายครั้งจนเราเข้าถึงพื้นที่ที่สามในครั้งสุดท้ายได้แต่ผมก็เห็นว่าวันนี้เราป้องกันได้ดีนะเปอร์เซ็นต์สุดท้ายไม่ได้อยู่ในระดับมาตรฐานปกติและในช่วงสามนาทีสุดท้ายเราก็มีโอกาสอยู่ตรงนั้นหลายครั้งโดยปกติเราจะสร้างโอกาสได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆนะโดยโดยรวมสล็อตก็ถือว่ายังทำผลงานได้ดีแต่เปอร์เซ็นต์สุดท้ายไม่เพียงพอที่จะสามารถชนะเชลซีที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจกว่าได้นะครับโดยสล็อตเนี่ยเปลี่ยนตัวผู้เล่นถึงหกตำแหน่งนะครับจากแมตช์ที่เอาชนะสเปอร์นะครับในอาทิตย์ก่อนนั้นแล้วก็คว้าแชมป์ไปนะครับยังยังว่าแหละคือมันแชมป์ไปแล้วเนี่ยมันก็ผ่อนได้นะครับเบาๆสบายๆนะครับลงมายืดเส้นยืดสายระบบการเล่นอาจจะนะครับมีในระดับหนึ่งยังไม่เน้นมานักคนที่เน้นก็คือน่าจะเป็นโมซาร่านะครับที่ยังหวังทำลายสถิติในเรื่องการยิงประตูนะครับ ในเรื่องของ การเข้าทำนะครับหรือว่าการโชว์ฟอร์มของนักเตะบางคนนะที่อยากจะโชว์ศักยภาพเพื่ออยู่ต่อในฤดูกาลถัดไปนะครับเราไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลกันบ้างนะครับไปเริ่มกันที่ข่าวการทัวร์เอเชียนะครับของทีมอาร์เซนอลกันนะครับทางเพจไปดูบอลนะครับเราก็มีการจัดทัวร์ด้วยนะครับแมตช์นี้นะซึ่งสนามที่แข่งก็คือสนามแห่งชาติของสิงคโปร์เลยนะครับเราจัดกันมาสองปีแล้วสมัยลิเวอร์พูลมาวันนี้นะครับเราได้ที่นั่งที่ดีมากๆนะครับหลังซุ้มมานั่งสำรองของทีมอาร์เซนอลแบบนี้เลยนะครับจะเห็นนักเตะอย่างใกล้ชิดถ่ายรูปก็สวยนะครับมุมภาพสนามก็ดีนะครับเราอยู่ที่บล็อกหนึ่งสามหกนะครับหากท่านใดสนใจนะครับหนึ่งท่าน สามห หมื่นหกพันห้าร้อย บาทเดินทาง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับรับแค่ สามสิบ ท่าน แต่ถ้าถ้ามาเป็นคู่นะ รับไปเลยนะครับ เหลือท่านละ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับรีบจองเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยจองกันไปครึ่งนะครับครึ่งทริปแล้วนะฮะเหลืออีกไม่เท่าไหร่ไม่กี่ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับสนใจก็แอดไลน์ gotostadium หรือค้นหาเพจไปดูบอลใน Facebook ได้เลยนะครับ อาร์เซนอลนะครับตอนนี้มีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ สี่ คนนะครับกาเบรียล มากัลเญสกาเบรียล เชซุส ไคฮาแวร์ตแล้วก็ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึนะครับคือตัวผู้เล่นอื่นเนี่ยมันกลับมาครบหมดแล้วนะครับมันก็น่าจะมีนะครับโอกาสที่จะยังคว้าที่ สอง อยู่นะครับคงไม่หลุดหรอกที่ สอง เนาะนัดนี้มาเยือนลิเวอร์พูลนะครับต้องการอย่างน้อย หนึ่ง คะแนนนะครับเพื่อเพิ่มนะครับโอกาสในการหนีทางซิตี้เพราะซิตี้เนี่ยไปเยือนทางเซาแธมป์ตันน่าจะชนะไม่ยากนะครับแต่ความยากคืออาร์เซนอลถ้าแพ้โอ้โหอันนี้ก็หนักเลยเพราะว่าจาก สี่ คะแนนจะเหลือแค่คะแนนเดียวนะครับแล้วก็ต้องไปลุ้นเหลือ สอง นัดที่เหลือนะครับในส่วนของการลุ้นแชมป์นะครับฤดูกาลนี้คือหมดเรียบร้อยแล้วนะครับมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยมีให้สัมภาษณ์นะครับหลังเกมที่ทางนะครับอาร์เซนอลเนี่ยแพ้ให้กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับรวมผลสกอร์รวมมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับมิเกล อาร์เตต้านะครับคือเขาให้สัมภาษณ์นะอาจจะแบบบอกว่าจริงๆอ่ะเขาเป็นทีมที่ที่สุดใน ยู ซี แอล ฤดูกาลนี้เลยนะแต่ว่าทีมที่ตกรอบเนี่ยมันก็อยู่ที่จังหวะโอกาสนะแล้วทีมของเราเนี่ยก็ไม่ดีพอที่จะเป็นผู้ชนะนะคือไม่สามารถยิงประตูได้นั่นเองนะครับก็อาร์เตต้าก็ยังเพิ่มเติมด้วยบอกก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเปเช่ที่เข้ารอบชิงชนะเลิศได้ผมจะประเมินผลเมื่อใจเย็นลงหน่อยนะครับอาร์เตต้าคือประมาณว่าแบบรู้สึกเสียดายแหละนะครับว่าก็ใจร้อนนิดนึงเมื่อคุณดูทั้งสองเกมผู้เล่นที่ที่สุดในสนามคือผู้รักษาประตูเขาสร้างความแตกต่างให้กับพวกเขาในเกมนี้เราเกือบจะชนะแล้วมากกว่าที่ผลงานปรากฏออกมาแต่ช่วงไม่ดีที่เราตกรอบแต่ผมเนี่ยก็ภูมิใจในตัวเด็กมากๆหลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีสกอร์ควรจะเป็น สามศูนย์ แล้วมีบางอย่างพิเศษที่คุณต้องทำเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายและเราจะเป็นผู้ชนะแต่เราทำไม่ได้เราเกือบจะชนะในทั้งสองเกมพวกเราเนี่ยภาพรวมเราทำได้ดีกว่าพวกเขามากในการครองบอลแต่เรายังไปไม่ถึงจุดนั้นและนั่นเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจนะครับอันนี้ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์นะกุนซือชาวสเปนนะครับมิเกลเดต้านะครับก็เรียกได้ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับเกือบจะได้แชมป์นะครับพรีเมียร์ลีกคือได้ลุ้นนะแล้วก็ ยู ซี แอล ก็ได้ลุ้นแต่มันพลาดไปนะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะมองออกนะครับกูรูนักวิจารณ์รวมถึงแฟนบอลอาร์เซนอลเองก็ยังเห็นแล้วว่าสิ่งที่มันขาดนั่นก็คือหน้าตัวเป้านะครับหาจิ๊กซอว์ตรงนี้มาลงให้นะครับให้ชัดนะเออให้ชัดเจนนะครับรวมถึงเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับสำรองที่พอขาดกาเบรียล มากัลเญสหรือวิลเลียมซิลวาไปหนึ่งคนเนี่ยมันต้องมีคนที่ขึ้นมาทดแทนได้แล้วมันอยู่กันยาวๆได้คือถ้ามันไม่เจ็บมันก็ไม่มีปัญหาแต่พอมันเจ็บมันก็เป็นอย่างนี้ไงนะครับบางทีการเอาสำรองขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เขาเล่นไม่ดีแต่ระบบการเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยมันไม่ลงตัวนะครับอันนี้ก็ พวกกูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยครับทางฝั่งอังกฤษเนี่ยเขาก็ให้นะครับคำสัมภาษณ์ไว้ประมาณนี้ด้วยนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับแต่ก็ไม่ได้มองว่าอาร์เซนอลจะเป็นคู่แข่งหรือว่าจะเป็นจงเกลียดจงชังก็คือเพื่อนผมเนี่ยแฟนแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเราก็คือคุยกันสนุกๆนะครับแล้วมันคือหนึ่งนะครับหนึ่งฤดูกาลที่อาร์เซนอลเนี่ยเกือบเกือบที่สุดแล้วเพราะซิตี้มันตกลงไปใช่ไหมคราวนี้พอกลายเป็นลิเวอร์พูลก็เหมือนกับว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะนะครับน่าจะสามารถนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลได้แต่ก็คือมันเกิดปัญหาตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะครับเคยเจอกันมา สองร้อยสี่สิบสาม นัดลิเวอร์พูลชนะ เก้าสิบห้า เสมอ หกสิบห้า อาร์เซนอลชนะไป แปดสิบสาม นะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลนะครับชนะไป สองหนึ่ง อันนี้เป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะแล้วก็อาร์เซนอลเสมอลิเวอร์พูลที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับเมื่อนัดแรกของฤดูกาลนี้นะครับห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับชนะ สาม แพ้ สอง นะครับห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลชนะหนึ่งนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไป สาม นัดด้วยกันนะครับห้านัดหลังสุดเล่นในบ้านนะครับลิเวอร์พูลชนะ สาม แพ้ สองอาร์เซนอลห้านัดหลังสุดนะครับเอ่อเป็นทีมเยือนนะครับชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านลิเวอร์พูล สองจุดสองเก้า ประตูต่อนัดอาร์เซนอลนะครับเป็นทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก ประตูต่อนัดนะครับอันนี้คือค่าเฉลี่ยการยิงประตูนะส่วนค่าเฉลี่ยการเสียประตูลิเวอร์พูลเล่นในบ้าน ศูนย์จุดเจ็ดหก ประตูต่อนัดอาร์เซนอลเป็นทีมเยือนนะครับมีโอกาสเสียประตู ศูนย์จุดแปดสอง ประตูต่อนัดนะครับหลังจากจบแมตช์นี้นะครับทางลิเวอร์พูลนะครับจะมีคิวไปเยือนไบรตันนะครับที่ เอเม็กซ์ สเตเดียมแล้วก็ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเปิดบ้านรับนิวคาสเซิลนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับไปกันนะฝั่งลิเวอร์พูลก่อนกันละกันก็ตอนนี้โมซาลาห์นะครับกำลังไล่ล่านะครับตำแหน่งดาวซัลโวนะครับการมีส่วนร่วมการทำประตูเยอะที่สุดหรือรวมถึงตำแหน่งแอสซิสต์ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจนะเอาใจช่วยกับซาลาห์นะครับเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อโอกาสคว้าบัลลงดอร์เออนะครับเพราะว่าใน ยู ซี แอล ฤดูกาลนี้เนี่ยทีมหลักๆที่มีตัวผู้เล่นเด่นๆเขาตกรอบกันไปกันหมดแล้วนะครับเป็นนาโปเป็นทางอินเตอร์นะชิงกับทาง เปแอสเช นะครับซาลาห์ตอนนี้นะครับในลีกเนี่ยยี่สิบแปดประตูนะครับถ้านับในดาวซัลโวยุโรปเนี่ยรองลงมาเป็นเลวานดอฟสกี้นะครับที่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ยี่สิบห้าประตูนะครับแอสซิสต์ซาลาห์สิบแปดแอสซิสต์นะครับแล้วก็การเจอกับทางอาร์เซนอลนะครับซาร่าเคยเล่นมาแล้วสิบห้านัดนะครับเพราะอาร์เซนอลยิงไปสิบเอ็ดประตูกับอีกสองแอสซิสต์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มีโอกาสยิงได้เหมือนกันนะนะครับ นอกจากนั้นนะครับ คะแนนนะครับหรือว่าการทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนนะครับซาร่ายังนำที่สิบแปดแอสซิสต์นะครับรองลงมาก็จะเป็นพวกจาคอบเมอร์ฟี่แม็กเซลเดมการ์ดนะครับแล้วก็รวมนะครับผู้ยิงประตูมากสุดซาร่าตอนนี้อยู่อันดับห้านะครับตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกนะครับมีโอกาสแซงนะครับในสองปีที่เหลือด้วยแอสซิสต์อยู่อันดับที่สิบนะครับ เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างนะครับบุโกโยซาก้าหลังจากให้เจ็บกลับมานะครับถือว่าเป็นกำลังหลักของทีมณตอนนี้เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ลงเล่นทุกรายการนะครับสามสิบสี่นัดสิบสองประตูสิบสี่แอสซิสต์นะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยตอนนี้ไปทั้งหมดหกประตูนะครับจากยี่สิบสองนัดแล้วก็มีสิบเอ็ดแอสซิสต์ด้วยนะครับสถิติการเจอกับทางลิเวอร์พูลนะครับซาก้าเคยเล่นกับลิเวอร์พูลมาแปดนัดนะครับยิงไปสี่ประตูยังไม่มีแอสซิสต์นะครับ ไปดู สิบเอ็ด นักเตะนะครับที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับถึงแม้ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ไปแล้วนะครับแต่การเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลนะครับผมก็มองว่าทางอาร์เนอ สล็อตเนี่ยไม่น่าจะจัดตัวสำรองลงแล้วแหละเพราะว่านัดที่แล้วก็เห็นผลแล้วว่าพอเอาไปเล่นกับเชลซีเนี่ยมันไม่ค่อยเข้าระบบนะครับไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับหลายๆคนน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับแต่ก็อาจจะมีการสอดแทรกดาวเยาวชนนะครับดาวรุ่งนะครับหรือว่าตัวสำรองลงในครึ่งหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวานะครับเรามาส่งเทรนต์กันนะอีกสามนัดเท่านั้นเองนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟเฟอร์กิลฟานไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับในส่วนของมิดฟิลด์สามคนและกราเฟนแบกนะครับเคอร์ติสเคอร์ติสโจนน่าจะเป็นสำรองนะนัดนี้น่าจะใช้อเล็กซิส แมคลิสเตอร์กับโดมินิกโซวอสไลข้างหน้าสามคนนะครับทางขวาโมซาร่านะครับหน้าเป้าเนี่ยนัดเนี้ยนะครับน่าจะใช้ false nine ก่อนนะครับก็คือจะใช้เป็นลุยดิอาร์ทางซ้ายเป็นคอดี้กักโปนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิบตัวจริงนะครับประเด็นของทางมิเกล อาร์เตต้านะที่สัมภาษณ์นะครับมีการพูดถึงทางลิเวอร์พูลว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโชคดีนะครับในฤดูกาลที่มาอยู่ถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลานะครับที่แต้มน้อยแต่ก็ยังคว้าแชมป์ไปแล้วนะครับถ้าเป็นอาร์เซนอลน่าจะคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วในฤดูกาลก่อนหน้านี้ครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่กระตุ้นนะครับให้ทางลิเวอร์พูลเนี่ยนั้นเนี่ยเล่นเต็มที่นะครับเล่นเต็มที่เพราะว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับก็อยากจะเอาชนะทีมอันดับที่สองนะครับเพื่อให้นะครับมันสมศักดิ์ศรีไปเลยอะไรแบบนี้แต่ก็ต้องมาดูนะอาร์เซนอลเขาก็พลาดไม่ได้ถ้าพลาดปั๊บมีโอกาสโดนแซงด้วยนะครับไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับของทาง อาร์เซนอลกันบ้างที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับเมื่อไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับตัวผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ยก็อาจจะเสียกำลังใจไปเล็กน้อยแต่มันยังเหลืออีกสามนัดนะครับก็ต้องเล่นตามโปรแกรมให้ครบนะครับและต้องพาทีมจบรองแชมป์ให้ได้เพราะนั่นคือเรื่องของเม็ดเงินกำไรค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ศักดิ์ศรีของทีมด้วยนะครับ ระบบการเล่นเหมือนเดิมนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเดบิดลายานะครับแบ็คขวาจูเลียนทิมเบอร์นะครับแบ็คซ้ายนะครับอาจจะยังใช้ไมลุยส์เคลลี่อยู่นะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับยาคุบคิวออกับวิลเลียมซาริบานะครับมิดฟิลด์สามคนโทมัสปาเต้นะครับ ดีแคนไรท์แล้วก็มาตินโอเดกะนะครับด้านบนสามคนนะครับทางขวาเนี่ยใช้ทางโบโกโยซาก้านะครับทางซ้ายกราเบรียลมาติเนลลี่นะครับในส่วนของ false nine มิเกลเมริโนนะครับ ทัศนะนั้นนี้นะครับมองว่าคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับแต่ว่าก็คือเล่นเพื่อนะครับแฟนบอลในสนามนะครับแล้วก็ไม่อาจจะไม่อยากแพ้อาร์เซนอลนะครับในขณะที่ที่อาร์เซนอลก็ไม่อยากแพ้ลิเวอร์พูลเพราะมีโอกาสเสียอันดับที่สองนะครับคู่นี้น่าจะมีโอกาสเสมอกันไปแบบสุดมันนะครับสองประตูต่อสองนะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนะครับอยากได้ของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับผ้าพันคอหรือว่าธงนะครับสำหรับแขวนประดับนะครับสามารถกดที่ลิงก์หน้าจอหรือ ค้นหาเพจไปดูบอลนะครับ YouTube Facebook นะครับ แล้วก็ Lazada Shopee TikTok ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวการทัวร์เอเชียนะครับของทีมอาร์เซนอลกันนะครับ ทางเพจไปดูบอลนะครับ เราก็มีการจัดทัวร์ด้วยนะครับแมตช์นี้นะ ซึ่งสนามที่แข่งก็คือสนามแห่งชาติของสิงคโปร์เลยนะครับ เราจัดกันมา สอง ปีแล้วสมัยลิเวอร์พูลมา วันนี้นะครับเราได้ที่นั่งที่ดีมากๆนะครับ หลังซุ้มมานั่งสำรองของทีมอาร์เซนอลแบบนี้เลยนะครับ จะเห็นนักเตะอย่างใกล้ชิด ถ่ายรูปก็สวยนะครับ มุมภาพสนามก็ดีนะครับ เราอยู่ที่บล็อก หนึ่งสามหก นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ หนึ่งท่าน สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเดินทาง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ รับแค่ สามสิบ ท่าน แต่ถ้าถ้ามาเป็นคู่นะ รับไปเลยนะครับ เหลือท่านละ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ รีบจองเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยจองกันไปครึ่งนะครับ ครึ่งทริปแล้วนะฮะ เหลืออีกไม่เท่าไหร่ไม่กี่ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับ สนใจก็ แอดไลน์ gotostadium หรือค้นหาเพจไปดูบอลใน Facebook ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับแล้วอยากจะไปฉลองแชมป์นะครับดูลิเวอร์พูล preseason นะครับที่ฮ่องกงนะครับตอนนี้เปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันหกสิบแปด นะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับที่นั่งเนี่ยเป็น Cat A นะครับแถบสีเหลืองนะครับเรียกได้ว่าชัดแจ๋วเลยนะครับหากท่านใดสนใจนะครับหนึ่งท่าน สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับเดินทางวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ สี่วันสามคืนก็สามารถ แอดไลน์ gotostadium นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าทริปนี้เนี่ยรับโอ้โหจำนวนจำกัดจริงๆนะครับแต่ว่าใกล้ปิดทริปแล้วนะ ผมประกาศไป หนึ่ง วันตอนนี้นะครับจองเข้ามาเนี่ย สิบสอง สิบสาม ท่านแล้วอาจจะต้องเปิดอีกหนึ่งกลุ่มนะครับยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ